คืนที่2
เฮ้เฮ้เฮ้ดูสิดูสิตลกใช่ไหมล่ะ
พี่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นไงน้องเสื้อเหลืองบทที่2ฉากที่1ไปกัน คืนที่2แล้วนะเพื่อนๆสวัสดีครับอ้าว น้อง น้องไปไหนอะ อุ้ย น้องเสียงน้องอยู่ฝั่งนู้นนะแสดงว่า อยู่ข้างบนเหรอ หรือว่า เอ้าอยู่นี่เอง สวัสดีครับโอ้ยังใส่ชุดเหมือนเมื่อวานอยู่เลยนะไม่มีใครเปลี่ยนชุดให้หรอ หยิบขวดจากตู้เย็นงั้นเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะ ขวดน้ำเหรอนี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทำไมมีแสงไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ หยิบขวดน้ำเอาขวดน้ำอยู่นี่โอเค แล้วนี่คือกระดานอะไรอ่ะเป็นแบบว่าสีๆแบบนี้เลย หยิบขวดน้ำนะครับผมนี่ขวดนมอ่ะ ล็อก อะไรอ่ะ กดไปก่อน อุ้ยเสียงอยู่ขวา อะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องทำไงอ่ะหาขวด หาขวด หาขวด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  ขวด ขวด ขวดอยู่นี่เปล่า โอ้ย ไม่มีขวดอะเอาทัพพีไปก่อนได้ปะล่ะ เอาทัพพีไปก่อน โอ้ยตรงนี้ลืมเปิดอันนึงโอเค เอาเปิดได้แล้ว เอา เดี๋ยว มาไงอ่ะ
อ๋อ ฉันก็คลานมาจากโซฟาตรงนั้นแหละ แล้วก็ค่อยๆกระดืบไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นมาบนเก้าอี้ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
อ๋อเป็นแบบนี้เองเหรอโอเคโอเค
เอามาเลยฉันหิวนมมากเลย
โอเคโอเค
อืมงำงำงำอร่อยเลยกินแล้วแบบว่าท้องไส้มันปั่นป่วนขอสักปูดแล้วกันฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือผมสงสัยมากเลยนะตกลงมันคือนมหรือว่ายาถ่ายกันนะ <laughs> สักหน่อยไปล่ะสักหน่อยไปล่ะน้อง อุ้ย สักหน่อยสักหน่อย อ้าวไม่ได้แล้วเหรอรอบนี้ โอเคไม่เป็นไรทั้งนั้น ไปหยิบผ้าอ้อมเหมือนเดิมอุ้ย
จับให้ฉันให้ได้สิ
อะ น้อง กางเกงใน ผมจะกลัวใครก่อนดี ผมจะกลัวใครก่อนดีระหว่างตาน้องเมื่อกี้กับกางเกงใน ต้องหยิบผ้าอ้อมหยิบผ้าอ้อมมา
สวัสดีคุณพี่เลี้ยง ฉันคือกางเกงในแน่จริงก็จับฉันให้ได้สิ
มาเลยท้าเหรอท้าเหรอ
โอ้ยไปแล้วโอ้ยจับจะไม่ได้หรอก
อะไรอะ พังอะไรเนี่ย เอาแล้วไปไหนแล้วเกงใน
สวัสดีคุณพี่เลี้ยง ไม่ทราบว่าตามหาอะไรอยู่เหรอ
พอดีว่าตามหากางเกงในอยู่อะครับไม่ทราบว่านี่คุณคือใครครับ
ฉันคือพ่อครัวประจำห้องครัวแห่งนี้เองเลยฮิฮิฮิ
อ๋อเหรอครับพ่อครัวเหรอครับโอ้ อย่ามาหลอกใส่ยากเลยนี่แน่
ว้ายไปแล้วจะไม่ได้หรอกวู้ฮู้ก็ไปกันดีกว่าเฮ้ยแน่จริงก็จับฉันได้สิโอ้โห
โอ้ยอย่ามาท้านะ
ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ววู้
อย่านะอย่ามาท้ากันโอ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
สวัสดีคุณพี่เลี้ยง ไม่ทราบว่าตามหาอะไรอยู่เหรอ
ประโยคนี้คุ้นๆนะครับผมตามหากางเกงในอะครับ
กางเกงในเหรอฉันเห็นมันออกไปข้างนอกตรงนู้นแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอครับเอาแล้วนี่คุณเป็นใครอะครับ
ฉันน่ะคือเก้าอี้ประจำห้องแห่งนี้เองแหละฮิฮิฮิ
อ๋อเหรอครับเก้าอี้ประจำห้องเหรอครับอย่ามาใช้มุกซ้ำเลยมานี่เลย
โอ้ยจับได้แล้วโดนจับได้แล้วไปแล้วโอ้ยเข้าห้องนี้ดีกว่า
อุ้ยห้องเปิดแล้วเพื่อนๆอะไรอะ หรือว่าห้องนี้เขาจะมีกุญแจหรือเปล่า
แน่จริงก็จับฉันให้ได้สิ
โอ้ยอย่าท้านะ
โอ้ย
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
โอ้ยนี่ไงนี่ไงสมน้ำหน้าอุ้ยเจอแมวผมเจอแมวแล้วอุ้ย เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยเจ้ากางเกงในสมน้ำหน้าอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนดูซิว่าห้องนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ด้วยนะครับผมนี่คืออะไรอ่ะเปิดได้ไหมอ่ะ เปิดไม่ได้นะ นี่ก็เปิดไม่ได้นะครับผม อุ้ย นี่มันเหมือนกับนิทานเลยนี่นะเนี่ยที่เป็นรูปแมวอ่ะแล้วนี่คือเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีส้มนะครับผมถือหมอนคืออะไรอ่ะทำไมรูปนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะแล้วก็มีอะไรเนี่ย365หรอ อะไรเนี่ยเขากำลังใบ้หวยเลย <laughs> ผมต้องซื้อใช่ไหมเนี่ย365เนี่ยซื้อสักตัวแล้วกันเดี๋ยว December อ๋อเดือนนี้เดือนธันวานะ ไปกันไปกันนี่คืออะไรอ่ะไม่ฉุกเฉิน เอากดไม่ได้ด้วย
โอ้ยทำไมมันตาลายแบบนี้เนี่ยโอ้ยเห็นดาวรอบๆไปหมดเลย
เฮ้ยอยากสนเองดีนักอ่ะเอาไปเลยกางเกงในวิเศษสามารถบินได้เฮ้ยน้องยิ้มเลย <laughs> ทำไมใส่แล้วแบบว่าน้องจะบินได้ใช่ไหม <laughs> อุ้ย ไม่ใช่แค่บินได้แล้วเนี่ยหายตัวได้เลย ปิดก่อนปิดก่อนจะยุ่งเข้า กดชักโครกก่อนรอบนึง โอ้โหผมนี่อยู่โคตรห่างจอ อาตาเกะ อาตาเกะ
อาตาเกเล่นอะไรของแกพี่เลี้ยง
ขอโทษละกันได้ปะล่ะพอดีว่าอยากจะแบบว่ากบเกลื่อนนะไม่อยากให้มันกลัวไม่อยากให้มันกลัวเฉยๆพาน้องไปนอนนะ ไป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 นอนกันไปนอนกัน โอเค แล้วก็ตามหานิทานแล้วครับผมอันนี้นิทานนี่เลยอ๋อวันนี้เรื่องเจ้าชายกับกระต่ายน้อยเหรอโอเค สวัสดีมนุษย์ ฉันคือกระต่ายตัวสีขาว ฉันเป็นคนขี้กลัวมากเลย อ๋อไม่ต้องกลัวนะครับผม <laughs> มาอยากรู้เนื้อเรื่องแล้วไปกันเถอะ
When the rabbit came to visit,
เมื่อ กระต่ายมาเยี่ยม
the prince said, "Time to play."
เจ้าชายเอ่ยได้เวลาเล่นแล้ว
But his big red eyes, they scared her,
แต่ดวงตาสีแดงคู่ นั้นทำให้เธอกลัวและไม่อยากอยู่ที่นี่
and she didn't want to stay. Quickly towards the exit,
พุ่งไปยัง ทางออก
the tiny rabbit hopped.
เจ้ากระต่าย กระโดด
The prince ran right behind her
เจ้าชายวิ่งตามเธอไป
and screamed, "She must be stopped!"
และกรีดร้อง หยุดเธอ น่ากลัวจริงนะเนี่ย โอ๊ยตกใจแล้วมาปั่นหนังสือทำไมอ่ะ ต้องการอะไร ใช้ของเล่นอะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ เพียบเลยอะไรเอ่ยนี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ๋อถ้วยอาหารเอาปะ อ๋อต้องการถ้วยอาหารเหรอเอาไปเอาไม่เอาด้วย รถไฟเหรอ รถไฟอ๋อนี่รถไฟรถไฟ หยุดร้องแล้วอ้าวหยุดร้องเรียบร้อยโอเค อ๋อไม่ใช่ ต้องวางตุ๊กตาที่ถูกต้องลงในเตียงนะ ถ้าให้เดานะถ้าอิงตามแบบว่าตามนิทานแบบเนี้ย นิทานก็เป็นเรื่องกระต่ายใช่ไหมมันก็ต้องเป็นตุ๊กตากระต่ายเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวขอเดานะถูกไหมเอ้าถูกด้วยโอเคแสดงว่าคืนที่3ต้องเป็นนิทานแกะแน่นอนชัวร์ๆมาเลยอ่านต่อแล้วกัน อุ้ยน้องชอบอ่ะ
Through dark corridors he chased her.
เขาไล่ตามผ่านทางเดินมืดๆโดดโดดโดด
Hop, hop, hop. A relentless, futile flight.
การหลบหนีที่ไร้ประโยชน์
Hop, hop,
โดดโดดโดด
hop. Round and round inside the palace,
วนไปรอบๆพระราชวังเข้าและ
in and out of space and sight.
ออกไปจากสายตา
Hop, hop,
โดด
hop.
โดดโดด
The prince, he couldn't catch her.
เจ้าชายจับเธอไม่ ได้
His heart was filled with wrath.
จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธ แค้น
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
เจ้า กระต่ายแอบออกไปทางประตูและหายไปตามทางเดิน
The prince cried out,
เจ้าชาย ตะโกน
"I need new friends.
ข้าต้องการเพื่อนใหม่เอามาอีกเดี๋ยวนี้อีกคนหนึ่ง
More, now, another." "I'll bring you some, don't worry now,"
ข้าจะ หามาให้อีกไม่ต้องกังวล
replied his loving,
แม่ผู้รัก
caring
และห่วงใยตอบเข้าไป
mother.
ฮะ เดี๋ยว เอามาอีกเอามาอีกแบบว่า คือกระต่ายเขาหนีออกไปจากข้างนอกแล้ว แล้วก็เขาก็ตะโกนว่าเอามาอีกเอามาอีก แล้วเขาก็ มีเสียงตอบมาว่าเสียงผู้เป็นแม่ว่าเดี๋ยวจะหามาให้อีกอ๋อสรุปแล้วคือเขา กระต่ายนั้นเขาไม่ ไม่ได้หลงเข้ามาหรือยังไง หรือแม่เขาเป็นคนพากระต่ายเข้ามาเอง หรือยังไงผมคาใจไอ้กุญแจนี้มากเลยอ่ะ มันเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมเจอแล้วกุญแจอันนี้เลย อยากรู้ข้างบนมีอะไร ดูสิ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะครับผม เขาบอกว่า ตามต้นคลิปนะครับผมเขาบอกว่ามีความลับตรงห้องใต้หลังคานะ ความลับตรงนี้เหรอ รูปภาพนะครับผมนี่รูปนี้ เหมือนกับรูป อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเปลวไฟเหรอ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนหมาป่าที่กำลังอ้าปาก
ยา
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ลง โอ้ยพวกมันลุก อะไรอ่ะ ไม่มีผีใช่ไหม นี่โอ้ยผมขนลุก โอ้ย <laughs> รูปดอกไม้เมื่อกี้แล้วนี่รูปเหมือนป่าอีกา แล้วก็ใส่หมวก ทำไมเป็นโรคระบาดเหรอเป็นยุคแบบว่าโรคระบาดหรือไง แล้วนี่เป็นแบบเป็นต้นไม้นะครับผม ต้นไม้แล้วก็มี เป็นแสงเหรอ เป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบไม้แล้วก็ใครเขามาเทสดินสอกันเนี่ยโอ้โหเขาดินสอมาฝนเต็มไปหมดเลย ที่บ้านไม่มีดินสอให้เล่นหรือไงเนี่ยผมซื้อให้ไหมสักแท่งหนึ่ง อะไรเนี่ยรูปภาพเหมือนจะวาดไม่เสร็จนะ เป็นแบบว่าเป็นเหมือน เป็นฐานหรือเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีดวงจันทร์ แล้วข้างบนนั้นสัญลักษณ์อะไรอ่ะเป็นแบบว่าง่าม เหมือนกงจักรเหมือนตีศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เสียงซาวแบบโคตรระทึกเลยผมออกไปจากที่นี่ดีกว่า ผมพิงกระแพงไว้ก่อนอุ้ยตกใจรูปภาพ เฮ้ยพอมองไกลๆแล้วมันเหมือนตาเลยอ่ะเป็นเหมือนตาแล้วก็ใส่หน้ากากอ่ะเหมือนเดดพูลเลยแต่ว่าตัวสีขาวผมไปดีกว่าจะมี jump scare อย่า อ๋อไม่มีโอเค ไปดีกว่าปิด ไม่น่าสนเข้าไปเลย อันนี้เปิดได้แล้วยังเปิดได้อ๋อเหมือนกับข้างบนเลยนี่นาใช่อุ้ยทำไมทัพพี เดี๋ยวทำไมทัพพีมาอยู่นี่ เหลือวิญญาณอยู่6 อันนะ อยู่ใต้นี้ปะไม่มีเนาะ ไปเป็นดูทีวีตรงโซฟาดีกว่า
ตกใจอะไรมนุษย์ฉันก็แค่กระต่ายที่เดินผ่านมา
ผมจะกลัวใครก่อนดีเนี่ยระหว่างประตูข้างนอกกับกระต่ายแล้วแกมาไงอะกระต่ายแกมาไงอะดูน้องทำหน้าเศร้าเลย น้องพยายามจะหนีเจ้าชายอยู่เหรอ อย่าบอกว่าเด็กคนนี้คือเจ้าชาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้ก่อน ถ้วยอาหาร เอาเปิดไม่ได้ด้วยแต่ถ้วยอาหารหยิบได้นะ โอเค ถ้างั้นก็มีทางเดียวแหละก็คือเปิดตรงนี้ สวัสดีครับใครเอ่ย สวัสดี เอาออกข้างนอกได้ด้วยอ่ะ แล้วของอะไรเนี่ย หยิบกล่องนะครับผม กล่องคืออะไรอ่ะอ๋อที่ปิ้งขนมปังเหรอ โอ้รุ่น 4,000 ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนตรงนี้ ล็อกหมดเลยอ่ะ แล้วตรงนี้เปิดไม่ได้ลิฟต์อ่ะ เปิดไม่ได้นะครับผมไม่มีไฟนะตอนนี้เราอยู่ชั้นที่24อ๋อโอเคแต่ว่าลิฟต์ไปเสียตรงชั้น18 Elevator System ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่เนาะ ตอนนี้ล็อกเหมือนกันเนาะตอนนี้เราอยู่ห้องเบอร์ไหนเนี่ย ดูซิดูเบอร์ห้องสิ9อ๋อเราอยู่ห้องเบอร์10นะครับผมตรงนี้ก็ล็อกหมดเลยไม่มีแมวเลยข้างนอก ไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย กระต่ายหายไป กระต่ายหายไปไหน แล้วมีขนปุยๆอยู่ตรงนี้อันหนึ่งด้วยอ่ะโผล่มาจากไหนเนี่ย กระต่ายหายไปไหนอ่ะจะบอกนะกระต่ายวิ่งหนีออกไปข้างนอกเมื่อกี้ ใช่ไหม เฮ้ยผมขนลุก เฮ้ยกระต่ายหายไปไหนเนี่ย ไปดีกว่า หยิบกล่องเอาไปวางไว้บนเล้านะนี่เหรอ โอเค ในที่สุดก็มีเวลาสงบดูทีวีแล้ว ยังมีกระจิตกระใจดูทีวีครับพี่คุณพี่เลี้ยง อุ้ยยังหลับลงด้วยนะ